สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel วันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับอ่ามาผมวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของทางด้านตู้กาชาธาตุแสงและธาตุมืดหัวนี้ผมอัดเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะผมนะธาตุมืดตอนนี้ก็น่าจะมาแล้วสำหรับการที่ผมลงคลิปนี้ไปนะอ่าเอ๊ะหลายคนที่อาจจะลังเลว่าเอ๊ะพี่มีทั้งตู้ธาตุแสงนะครับผมสองตัวใหม่นี้นะครับเป็นมายากลกับโรบินตู้ธาตุมืดที่มาใหม่นี้เป็นสล็อตกับตัวของเจมม่วงนะครับผมและยังมีเกียร์ดาบไกรทองชิ้นใหม่ที่เป็นเกียร์แปดดาวซึ่งดีมากๆอีกด้วยนะครับผมติด meta ยาวๆแน่นอนครับใช้ได้ดีด้วยและเดือนนี้ค่อนข้างที่จะปล่อยของเยอะนิดหนึ่งนะผมรู้กระทั่งถึงเดือนหน้าครับมีโคราโบใหม่มาด้วยนะครับรวมกระทั่งถึงอาจจะมีเกียร์แปดดาวเป็นเกียร์โคราโบใหม่มาอีกสามชิ้นด้วยเอ๊ะแบบนี้เราจะเลือกเปิดอะไรดีหลายคนอาจจะมีคำถามในหัวพวกนี้เต็มไปหมดเลยมีให้แบบเปิดกันพึบพับเลยไม่ว่าจะตู้แสงมืดนะครับผมไม่ว่าจะตู้เกียร์เดินนี้ไม่ว่าจะตู้ Ranger โคราโบเดินหน้าหรือตู้เกียร์เดินหน้านะครับผมหรือแม้กระทั่งไกรทองเดินนี้ที่บางคนยังเปิดไม่ได้อีกเช่นเดียวกันแล้วก็ตั๋วแจกนี่เริ่มจะลดน้อยลงแล้วเพราะว่าเข้าใกล้สิ้นเดือนอีกหนึ่งวันไปแล้วนะครับผมนะใช่แล้วจะเลือกเปิดอะไรดีล่ะวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยไขข้อสงสัยพวกนี้นะผมนะอ่ะอันดับแรกเลยสำหรับตัวของบ้าวมายากลนะครับผมคู่กับอนุบินนี้สำหรับตู้ล่าสุดนี้ที่เป็นธาตุแสงนี้ควรจะเปิดหาหรือเปล่าออกดีไหมบอกได้เลยว่าออกดีอยู่นะครับเหมือนปล่อยของนะเตรียมตัวที่จะโดน nerf อะไรแบบปีที่แล้วเนอะเหมือนเช่นหนอนกับมายากลที่มาปีแล้วนะหนอนมาปุ๊บโอ้โหปล่อยของจัดเลยปีที่แล้วออกกันรัวๆมีกันทุกทีมผ่านไปไม่กี่เดือนนั่นแหละโดน nerf ยับยับและใช้การไม่ได้อีกเลยหลุด meta ทันทีสำหรับหนอนแสงนะครับผมก็เป็นตัวอย่างกันให้เห็นนะฉะนั้นแล้วอนุบิสนี่ก็สุ่มเสี่ยงอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็โดน nerf ลงมาหนักแล้วในอนาคตอาจจะหลุดทีมแบบถาวรจริงๆจนกระทั่งไม่มีใครนำกลับมาใช้อีกเลยก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าใครที่ทีมเนี่ยยังไม่มีสายพลังดีๆนะผมสำหรับตัวโคราโบหรืออะไรพวกนี้นะแนะนำเลยครับเปิดเลยครับผมไม่ว่าจะอนุบิสหรือมายากลก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ยังดีเอามาติดในทีมทำให้ทีมของคุณเนี่ยมีตัวชนมีตัวรับ damage ให้ยืนนานๆหน่อยแค่นั้นก็พอแล้วและรอให้ตัว damage ของเราเนี่ยค่อยๆทำเกมไปเรื่อยๆแล้วก็ฆ่าศัตรูจนชนะได้นั่นเองนะครับใน พี วี พี นะผมอันนี้คือจำเป็นมากสำหรับตัวชนแสงมืดนะผมในปัจจุบันพวกตัวชนโคโรโบในสมัยนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับตัวแสงมืดเท่าไหร่นะฉะนั้นแล้วตัวชนโคโรโบนี่แทบจะไม่ติด meta เลยก็ว่าได้นะถ้าไม่ใช่ลีกล่างจริงๆนะครับผมอย่างเอเลนเนี่ยไม่ได้เรียกตัวชนเขาเรียกว่าตัวป่วนเพราะว่ามันมี skill การกระโดดข้ามนะผมถ้ามันไม่มีกระโดดข้ามบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ได้เห็นเอเลนติดใน meta ซะด้วยซ้ำไป นะครับผมนะอ่าก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนช่วยเลือกในการตัดสินใจได้ว่าเออตู้ทัศแสงนี้เราเปิดละกันถ้าแบบ ไอ ดี ใหม่ๆเลยไม่มีตัวชนไม่มีอะไรเลยมีแต่ damage หรือว่ามีแต่ตัวไกรทองอะไรเงี้ยหาตัวชนดีไหมแนะนำตอบโจทย์ครับหาได้หาไปเถอะอย่างน้อยเนี่ยอนุบิสก็ได้มายากลก็ดีนะครับเอามาสักตัวหนึ่งเถอะแต่ถ้าเป็นมายากลนี่เกียร์ต้องดีนิดนึงเพราะว่ารถแร่นี่โอ้โหหนักมากจริงๆนะแร่มันเยอะจัดๆเลยแต่ถ้าเป็นอนุบิสก็จะเฮเฮหน่อยผมปั้นขึ้นเก้าดาวได้ทันทีหนึ่งร้อยหกสิบไม่จำเป็นต้องปั้นเก้าดาว max ก็ได้ขอแค่ขึ้นเก้าดาวก็พอแล้วมันจะเก่งกว่าร่าง hyper max เยอะนะผมสำหรับอนุบิสตัวเดียวนะที่แนะนำให้ขึ้นร่างเก้าดาวทันทีนะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับตู้ธาตุแสงส่วนตู้มืดล่ะที่มาแล้วเนี่ยควรจะเปิดหาหรือเปล่าเจม่วงมันเก่งไหมสล็อตมันเก่งไหมอันนี้บอกได้เลยว่าผมโดนบิดนะผมเดี๋ยวจะพูดกันให้ฟังว่าก่อนเนี่ยผมเดาเป็นทางด้านของไวเชฟซูชิใช่ไหมครับอ่าที่ผมวิเคราะห์และคาดเดาว่าตู้แสงมืดเก่าที่จะมาในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นตัวไวเชฟซูชิแบบการันตีแน่นอนถูกต้องไหมอ่าแต่จริงๆแล้วมันบิดได้นะครับผมมันบิดได้เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยผมไม่สามารถการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรแบบแน่ๆเลยเพราะว่ามันบิดทุกรอบก็สำหรับเดือนพฤษภาปีแล้วผมก็เดามาแบบนี้แหละแล้วก็ผิดไปตัวสองตัวแบบนี้เป๊ะๆเลยนะผมฉะนั้นแล้วไวเชฟซูชิมันก็เลยไม่ได้มาให้เห็นครับโดน จี เอ็ม บิดเหมือนมาแอบฟังในคลิปของผมนะแล้วก็เอาไปแกล้งผมนะว่าเอ้ยไม่เอาไว้มาแล้วเอาช่างมันเอาออกไปนะผมแล้วก็เอาตัวอื่นใส่มาแทนอะไรประมาณนี้นะผมแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มนะผมว่าเฮ้ยทำไมเขาเลือกเจม่วงมาซึ่งไม่มีร่างเก้าดาวนะผมเป็นตัวเดียวที่ไม่มีร่างเก้าดาวในรอบตู้กาชาแสงมืดเก่านี้อ่าแสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของการที่จะบอกว่าในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เจม่วงจะได้รับเลือกการปั้นขึ้นร่างเก้าดาวเป็นตัวถัดไปนั่นเองครับผมส่วนเจสสิก้าแสงน่าจะต้องรอเดือนกันยายนเป็นตัวถัดไปนะครับผมนะเจม่วงได้รับเลือกก่อนนั่นเองผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ครับก็เป็นการวิเคราะห์แบบง่ายๆครับหลายๆคนน่าจะเห็นด้วยกันหรือเปล่าถ้าไม่เห็นด้วยอะไรยังไงลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้นะผมนะส่วนว่าเชฟซูชิไม่มารอบนี้และจะไปเจอกันตอนไหนล่ะอันนี้ผมการันตีให้ได้นะผมว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับจะมีตู้กาชาแสงมืดเก่ากลับมาขายอีกวนอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะต่อจากรอบนี้ก็ข้ามไปเดือนกันยายนเลยที่จะมีแสงมืดเก่ากลับมาขายแบบนี้นะครับผมนะจะมีตัวอะไรบ้างล่ะสำหรับแสงมืดเก่าเดือนนั้นผมผมการันตีให้ได้เลยเดือนกันยายนไม่ค่อยบิดไม่เคยบิดเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยว่าจะมีตัวอะไรมาบ้างผมบอกให้เลยหนึ่งครับผมตัวแรกเลยแซลลี่พิชเชอร์ตัวนี้ครับกลับมาขายเดือนกันยายนตู้แสงมืดเก่าแน่นอน ตัวที่สองครับผมตัวถัดมาตัวอะไรเอ่ยนั่นก็คือบาวไกทองครับเห็นในตู้เดือนกันยายนแน่นอนของธาตุแสงอ่าแล้วอีกสองตัวล่ะเป็นตัวอะไรที่เป็นคู่หูของแสงมืดสองตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งครับผมนั่นก็คือไวท์เชฟซูชิที่เราพูดถึงกันไปครับสำหรับการันตีเดือนนี้ไม่มาไปโผล่ในเดือนของกันยายนอันนี้ค่อนข้างที่จะชัวร์มากๆและเป๊ะมากๆครับผมและอีกหนึ่งตัวเราจะเป็นอะไรสำหรับธาตุแสงอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าน่าจะเป็นบอสผู้กำกับแสงคิดว่าใช่นะผมเพราะว่าอารุวิทมาไปแล้วบาวมายากลมาไปแล้วสำหรับเรนเจอร์ปีแล้วจะเป็นบาวร็อกอีกก็ซ้ำบ่อยไป ผู้กำกับนี่ยังไม่ค่อยเห็นมาในตู้เลยใช่แล้วน่าจะเป็นบอสผู้กำกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วคู่ธาตุมืดครับผมเดือนกันยายนจะเป็นตัวไวเชฟซูชิคู่กับพิชเชอร์และตัวธาตุแสงครับจะเป็นตัวไกรทองคู่กับบอสผู้กำกับนั่นเองอันนี้ใครอยากรอสีตัวนี้ไปรอกันได้เลยครับส่วนใครรอนาฬิกาปู่อยู่รอนู่นเลยครับผมสำหรับเดือนโคตรแสงโคตรมืดเดือนมกราคมปีหกเจ็ดนะครับผมนะก็รอกันยาวๆไปนะครับผมนะก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมไว้ไม่มานะผมอาจจะไม่ค่อยเคลียร์นิดนึงก็คือตัวเกมมันบิดได้เรื่อยๆนะผมนะว่าเอ๊ะเจ้าตัวนั้นมาดีตัวนี้มาดีนะผมนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ตรงกับที่ผมเดาเอาไว้วิเคราะห์เอาไว้นั่นเองนะค่อนข้างจะแม่นเลยยกเว้นไว้เชฟซูชิตัวเดียวที่โดนเหลี่ยมโดนบิดนิดนึงนะผมนะดันเอาเจม่วงมาขายก่อนเพราะว่าในเดือนที่เจ็ดเนี่ยถึงเจม่วงจะได้อัพร่างขึ้นเก้าดาวแต่ว่าจะไม่มี Ranger ตู้แสงมืดเก่ากลับมาขายเขาเลยต้องขายก่อนเองนะเพื่อให้คนเปิดตามร่าหากันและเดือนเจ็ดค่อยมีร่างอัพขึ้นไปให้เราอัพขึ้นเก้าดาวและมันก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะผมประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ใครอยากเปิดอะไรเตรียมตัวกันให้ดีนี้ spoil กันล่วงหน้าเลยสำหรับการวิเคราะห์แสงมืดเก่าที่ในเดือนกันยายนครับแอบบอกกันนิดหนึ่งในคลิปคลิปนี้เลยอ่าฉะนั้นแล้วเจมม่วงกับสล็อตเราควรจะเปิดตามล่าหาไหมสล็อตผมก็ทำรีวิวล่าสุดไปแล้วนะไปดูกันได้นะผมก็ใช้ได้ดีอยู่แต่ว่าเน้นเกมบุกเป็นหลักมากกว่าแล้วก็ต้องมีโดนแน่นอนถึงจะใช้ได้เยี่ยมมากๆเลยถ้าไม่มีโดนแน่นอนใช้ร่มแบบผมก็จะสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะสำหรับการแบกทีมแต่ว่ายืนเหล็กมาสองอันนี้ได้แน่นอนครับสำหรับสล็อตสำหรับเกมบุกนะส่วนเกมรับนี่อาจจะต้องเป็นเก้าดาว max นิดนึงไม่งั้นแล้วอาจจะไม่ได้ดุเท่าไหร่และต้องมีโดนแน่นอนให้มันนิดนึงครับสำหรับเกมรับถ้าจะใช้งานนะส่วนเกมบุกไม่ต้องโดนแน่นอนก็ได้แต่ถ้าโดนแน่นอนมีก็ดีใส่ให้มันหน่อยนะครับถ้าไม่มีก็เดือดเดือดหน่อยจะลุ้นๆหน่อยแบบที่ผมใช้งานให้ดูกันไปในรีวิวนะครับผมนะอ่าก็ประมาณนี้ฉะนั้นแล้วตู้ธาตุมืดอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ตู้ธาตุแสงแนะนำว่าควรจะมีครับสำหรับ Ranger สองตัวนี้นะผมนะควรจะมีตัวใดตัวหนึ่งไปอย่างต่ำหรือมีสองตัวได้ก็ยิ่งดีครับสำหรับเจม่วงหรือสล็อตก็ใครอยากได้อยากโดนนี้ขึ้นอยู่ความชอบเลยอยากเปิดก็เปิดไม่อยากเปิดก็ข้ามหนุ่มไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับอ่าเป็นตัวช่วยแค่เกมบุกเท่านั้นเองและถัดมาครับผมพูดถึงแสงไปแล้วพูดถึงมืดไปแล้วผมสำหรับเกียร์อ่ะเกียร์ตัวใหม่นะผมสำหรับตัวของเกียร์ไกรทองตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเดือนที่แล้วผมวิเคราะห์ว่าเฮ้ยถ้ามีเกียร์แปดดาวชิ้นใหม่มานะผมมันต้องออก drop ง่ายมากซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะไปออก drop ง่ายตอนช่วงของโคราโบไม่คิดว่าเดือนนี้เนี่ยจะมีเกียร์ใหม่มาเยอะขนาดนี้สำหรับเกียร์แปดดาวแต่มันด้านมาใหม่เยอะมากเลยนะผมก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเกียร์ชิ้นดีด้วยนะครับฉะนั้นแล้วทำให้ rate drop เดือนนี้เนี่ยมันดีผิดปกติครับเพราะว่าเป็นรอบแรกที่มีเกียร์แปดดาวชิ้นใหม่มานั่นเองนะครับผมนะส่วนรอบถัดไปคิดว่าน่าจะไม่ rate drop ดีอย่างนี้แล้วฉะนั้นแล้วใครอยากได้เกียร์จริงๆเปิดได้เปิดแต่ครับเดือนนี้ rate drop น่าจะดีแล้วเดือนหน้าอาจจะหายวับเลยก็ได้สำหรับ rate drop อาจจะ หนักหน่วงในการเปิดกาชาตามล่าหาเกียร์ของโคราโบแปดดาวก็เป็นไปได้ อันนี้ไม่การันตีว่าจะ rate drop ออกเหมือนเดือนนี้ไหม แต่ว่าอ้างอีกจากเมื่อก่อนนี้ในช่วงของเกียร์เจ็ดดาวมาใหม่ที่ในรอบของโคราโบยาตาแมน ตอนนั้นพัน ruby ผมได้เกียร์เจ็ดดาวมาถึงสามชิ้นของเกียร์ชิ้นนี้เลยนะผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเกียร์อาวุธนะผมอ่าเคนดามะนะผมเกียร์เคนดามะนะแล้วก็มีอีกสองชิ้นนะนี่คือผมเปิดพันบี้ได้สามชิ้นนะผมแต่ว่าไม่ได้ธาตุน้ำกับธาตุไม้เลยนะผมก็ได้แต่ธาตุไฟมาก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ใช้ได้ยาวจนถึงปัจจุบันเกียร์นี่ไม่มีบูดไม่มีสลายของฉันแล้วเปิดเกียร์มีแต่คุ้มกับคุ้มนะสำหรับเกียร์นะฉะนั้นแล้วใครอยากได้อยากโดนก็เปิดดอนเดือนนี้ไปเลยนะครับ rate drop ก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ไม่รู้ปลายเดือนจะตลาดวายหรือเปล่านี้ผมก็รอเปิดอยู่เหมือนกันรอเพิ่มโอกาสอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมนะแนะนำว่าเปิดเดือนนี้ได้ก็เปิดไปเลยครับเดือนหน้าอาจจะเกลือไม่ตรงตามที่ผมวิเคราะห์เอาไว้แล้วก็ได้นะสำหรับรอบแรกเพราะว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นรอบเกียร์แปดดาวรอบแรกแล้วเดือนหน้าถือเป็นเดือนที่สองแล้วนะที่มีเกียร์แปดดาวเข้ามาชั้นแล้วเดือนนี้ rate drop น่าจะดีเป็นพิเศษและเดือนหน้าอาจจะ drop down แล้วก็เกลือจัดๆเลยก็เป็นไปได้สำหรับเกียร์นะผมนะก็รู้ๆกันอยู่ว่าเกียร์โคโรโบเป็นยังไงกันนะครับโอเคสำหรับเกียร์ก็ประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็เรนเจอร์โคโรโบเดือนหน้าก็อาจจะแบ่งตั๋วที่เหลือจากการเปิดแสงมืดเนี่ยคือเปิดไม่ออกเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกก็แบ่งบางส่วนเนี่ยเก็บไว้โคโรโบเดือนหน้าก็ได้ครับผมเดือนหน้าน่าจะเก่งประมาณนึงอาจจะไม่ได้ดุจัดอะไรมากมายแต่ก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมนะไม่ได้แย่จนถึงแบบว่าโยเต่าเลนนะคิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าสลามนะครับผมนะโคโรโบสลามซีซั่นที่สองพวกเดียโบกับริบูรุเหมาทางด้านของความอ่อนแอนั้นไปแล้วนะครับยึดไปแล้วทำให้โคโรโบเดือนหกนี้น่าจะไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นและก็ไม่ได้แข็งแกร่งจ๋ามากมายน่าจะประมาณพวกอดัมโพไซดอนประมาณนี้เหมือนกับโคโรโบของท่านไอซ์นะผมแล้วก็เป็น combo หยุดห้าวิด้วยน่าจะเก่งกาจในระดับหนึ่งเลยควรจะเปิดหาอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับเอามา combo ใน meta ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อาจจะเป็นตัว reset ได้ใครยังไม่ดูคลิปนะผมว่าทำไมถึงเป็นตัว reset ทำไมถึงเป็น combo หยุดห้าวินะผมไปดูคลิปกันได้ผมเพิ่งทำลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะวิเคราะห์ skill และความสามารถ hyper ของ Ranger โคโรโบเดือนหน้านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้ผมว่าจะเปิดเกียร์เปิด Ranger แสงมืดหรือเปิดทางด้านของ Ranger โคโรโบเดือนหน้าดีก็ให้ทั้งหมดไปแล้วนะใครยังสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะผมผมจะตอบให้ทุกคำถามถ้าผมตอบได้นะผมนะอาจจะต้องดูทีมประกอบไปด้วยนะในแต่ละทีมผมก็แนะนำไปหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเอาไปก่อนจากกันไปเดี๋ยวตี พี วี พี กันนิดนึงนะครับผมมามามาอีกนิดนึงละกันนะครับผมอีกสักตาสองตานะมามาเดี๋ยวใช้พวกอนุบิสมายากลกันโชว์หน่อยนะครับมามามาโอ้โหเฮ้ยลีกระดับสูงตอนต้นสัปดาห์นี้มันหนักหน่วงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวติงไม่ไหวติงนะครับทีมนี้ก็ตึงเหมือนกันไม่เอาดีกว่าโอ้โหมีแต่แบบเนี้ยนะครับแถวเนี้ยมีแต่แบบเนี้ยอะตีสักหนึ่งทีมไปนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับผมให้ดูสล็อตอนุบิสมายากลเล่นคู่กันสามตัวนะครับเจม่วงผมไม่มีนะก็คือผมใช้แทบทุกตัวเลยสำหรับตัวที่อยู่ในตู้กาชาแสงมืดเก่านี้บอกได้เลยว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมแต่ว่าเกียร์ต้องดีนิดนึงนะไม่งั้นอาจจะใช้งานมีปัญหาได้อยู่โอ้แต่เจอไกรทองนี่ก็บึ้มบึ้มอยู่นะสำหรับมายากลกับอนุบิสดูได้เลยนะครับบินกันอย่างไวครับแต่ถ้าหลีกล่างไม่เจอตัวไกรทองหรือ damage หนักๆเช่นเรมเก้าดาวแม็กไฮเปอร์แม็กหรือว่าพวกชินจังนะครับผมอะไรพวกนี้นะก็จะไม่มีปัญหากับการใช้งานนะแล้วก็มีพิชเชอร์ด้วยไหมในทีมนี้นะครับแล้วก็แตกพ่ายไปประมาณนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าดุจัดสำหรับฝ่ายตรงข้ามทีมผมนี่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายด้วยแล้วก็ดูเอาละกันนะว่าอารูบิสมายากลแล้วก็สล็อตเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้สล็อตเบรกได้ครับแต่ว่าตัวชนของผมยืนไม่อยู่ครับผมก็เป็นเหตุและประการชนิดที่สู้ไม่ไหวนะครับผมนะอ่าอีกสักหนึ่งทีมแล้วกันนะอีกสักหนึ่งทีมขำๆไปขำๆแบบว่าเห็นความพ่ายแพ้และอยากเห็นชัยชนะบ้างจะมีไหมนะครับในคลิปนี้หรือว่าจะแพ้รัวๆเลยก็ไม่รู้นะผมเพราะว่าแต่ละทีมนี่ดูเอาแล้วกันดูจัดเลยนะครับเมื่อกี้มีคนใช้สล็อตด้วยนะครับเห็นนะเออเห็นอยู่นะเออใช้ได้ใช้ได้อ่ะทีมนี้ละกันนะผมดูดิจะคว้าชัยชนะบ้างได้ไหมในลีกสูงนะผมนอกจากความพ่ายแพ้แล้วเนี่ยสำหรับตัวที่อยู่ในตู้กาชาแสงมืดเก่าทั้งสามตัวนี้นะครับอ่ะลองดูเขากดแช่ก่อนเลยผมกดอมตะไปก่อนนะครับโอเคทีมตรงข้ามมีโทวะด้วยน่าจะเป็นพันหน่วยหรือเปล่านะโอเคครับพวกตัวคาร์โบเก่าๆก็จะตายง่ายหน่อยนะตัวเย่หน่อยนะผมนะสำหรับโทวะแล้วก็เต่าเรนนะก็จะเห็นบินง่ายหน่อยนะครับอ่ะโดน stun เยอะอยู่โดน stun เยอะอยู่สำหรับเจ้าเรมนะโดนสล็อต stun ไปนะครับไม่ใช่ปู่นะครับผมถ้าปู่นี่จะมีลูกสายฟ้าค้างนานนิดนึงนะครับอ่านี่ครับวิ่งวิ่งเต็มนะครับผมสล็อตยังแม่นอยู่นี่ใส่แค่ล่มเลยเนี่ยไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะครับผมเออใช้ได้ใช้ได้ส่วนอนุบิสกับมายากลตายเยอะไหมตายเยอะครับแต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้นะครับผมโดนสถานะง่ายไหมโดนง่ายครับแต่ว่าเน้นจำนวนครับปล่อยตัวไวๆก็แก้ปัญหานี้ได้อยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยดุจัดๆแบบเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นเองนะโอเคทีมนี้น่าจะไม่มีปัญหาเขาพัดแล้วนะผมน่าจะทนฝั่งผมไม่ไหวแล้วผมพัดคืนเลยแล้วกันแล้วก็วิ่งกระฉุดไปเลยสำหรับบัฟวิ่งไวจากอานูบิสนะครับผมแล้วก็มายากลก็ผลักกระเด็นป่วนรัวๆอยู่หน้าป้อมน่าจะ จี จี แล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงดี จี จี ไหมโอเคน่าจะเรียบแล้วครับผมหายบินเรียบฝั่งตรงข้ามนะครับผมดูนะเออโนบิสก็เนี่ยครับตายเยอะอยู่ตายเร็วอยู่เหมือนกันทุกทีที่จะยืนถึกนานกว่านี้แต่กลายเป็นว่าปูกับมายากลยืนได้นานมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจกันดีๆแล้วกันว่าใครไม่มีตัวชนจริงๆเนี่ยแนะนำว่าควรเปิดแต่ถ้ามีอยู่บางตัวแล้วเนี่ยอย่างเช่นมีมายากลอยู่แล้วมีปู่อยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นสำหรับตามหาอนุบิสนะหรือได้อนุบิสแล้วต้องตามหามายากลไหมไม่จำเป็น หรือได้มายากลแล้วต้องตามหาโนบิไหมก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าได้สองตัวก็โอเคนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนตั๋วเรามีเยอะแค่ไหนพอแบ่งเปิดให้โคโบเดือนหน้าที่เป็น meta หยุด ห้า วิด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะ มาพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกเปิดตู้กาชาว่าจะเปิด Ranger แสงมืดเดือนนี้ แสงมืดเก่าหรือเกียร์หรือ Ranger โคโบเดือนหน้าก็แล้วแต่แต่ละทีมไปตามที่ผมอธิบายไปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย